อยู่หน้างานบ้านดงเค็งนะครับผมตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ ก็เป็นงานทุบรื้อบ้านหลังนี้นะครับผมเพื่อจะสร้างใหม่นะครับ อาคารหลังนี้นะครับผมกว้างเนี่ย ประมาณเก้าเมตรยี่สิบนะครับผมยาวสิบหกเมตรนะครับเป็นอาคารคสลนะครับชั้นเดียวนะครับ แต่ก่อนจะเป็นอู่ซ่อมรถนะครับทีนี้เราจะรื้อเพื่อจะทำคลินิกกันนะครับทีนี้การทุบผนังเราทุบทุบไปก่อนนะคือขั้นตอนจริงๆแล้วมันต้องรื้อหลังคาก่อนเนาะ แล้วค่อยมาทุบนะครับแต่ว่าของเราเราทุบก่อนแล้วค่อยรื้อหลังคานะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับผมฝนตกแทบทุกวันนะครับผม ก็เลยต้องทำอย่างนี้นะทีนี้ช่วงนี้ช่างก็กำลังรื้อพวกผนังใต้หลังคาลงมาซึ่งเป็นทรงโมเดิร์นทรงแหงนนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับก็จะไปรื้อหลังคาแล้วก็มาทุบเสาออกเพื่อจะ clearing พื้นที่นะครับ ต่อไปตรงนี้จะทำเป็นคลินิกนะครับผมเป็นคลินิกทันตกรรมนะครับ แต่ว่าตัวอาคารจะล่นถอยไปหลังประมาณห้าเมตรนะครับแต่ทำเป็นสองชั้นนะครับเป็นอาคารโครงเหล็ก ที่ใช้ผนังไอโซวอลนะ แต่ว่าช่วงนี้นะครับพอดี ผมเพิ่งมารื้อเพิ่งมาทุบได้จริงๆจังๆก็เมื่อวานนะครับเพราะว่าต้องรอใบอนุญาตก็หลายวันอยู่นะครับเพราะช่วงที่ผ่านมาก่อนวันแม่หน่วยงานราชการก็จะมีการหยุดหลายวันนะครับก็ต้องรอใบอนุญาตออกก่อนนะครับถึงจะทุบรื้อได้นะครับ เพราะว่านี่ก็อยู่ในเขตเทศบาลบ้านจันทร์นะครับซึ่งบ้าน ก็จะมีติดติดกันหลายๆหลังอยู่ไม่เหมือนที่อยู่ทางนอกๆเมืองนะถ้าเป็นนอกๆเมืองมันก็จะง่ายนะครับ คือของผมเองจริงๆก็ ใช้คนไม่เยอะนะเพราะว่าถ้าคนมาช่วงมาเยอะๆนะครับบางทีหน้างานมันทำอะไรไม่ได้พื้นที่มันแคบมากเลยนะ เนี่ยครับข้างหน้ามีอยู่ช่วงนี้เองนะ ช่วงที่รถจอดเนี่ยครับผมขาวๆมาเนี่ยแค่นี้เอง แล้วก็ลึก ลึกไปประมาณสิบ เจ็ดสิบแปดเมตรพื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูอ่ะนะ เรื่องการทุบรื้อเราต้องระวังเรื่องข้างบ้านด้วยนะครับอย่างเงี้ยเห็นไหมก็จะมีรถจอดอยู่ข้างบ้านคือ ถ้าอะไรกระเด็นโดนไปโดนรถเขานะครับมันก็จะยุ่งยากอยู่พอสมควรนะครับการทุบรื้อนะครับก็ไม่ใช่ <laughs> มันก็ไม่ ไม่ง่ายเหมือนงานที่อยู่โล่งๆเนาะนะครับผม ก็หลังจากนี้นะครับพอหลังจากที่ทุบรื้อเสร็จนะครับผมจะใช้แมคโคร มาขนพวกเศษขี้ปูนออกไปทิ้งกันนะครับผม คือจะเห็นว่าโดยมากนะครับผมก็จะสร้างพวกบ้านนะครับที่อยู่นอกๆนะครับแต่ว่าตรงนี้ จะทำเป็นคลินิกนะครับสองชั้นจะเป็นทรงนี้แหละครับผมทรงนี้แต่ว่าสูงข้างล่างจะเป็นโครงเหล็กหมดเลยนะ เพราะการทำงานจะได้เร็วหน่อยนะ ช่วงนี้ถ้าเป็นคสลนะก็ยากหน่อยนะ ดูเลยครับฝนเนี่ย คือมันจะมีทิ้งช่วงก่อนหน้านี้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งอยู่นะครับผมแต่ว่าตอนเนี้ย ผม ฝนเริ่มมาอีกแล้ว คือตอนที่ฝนทิ้งช่วงเนี่ย ผมก็ รอใบอนุญาตนะครับก็เลยไม่สัมพันธ์กัน นะ นะครับอยู่ติดถนนมิตรภาพเลยนะครับ เส้นอุดรขอนแก่นนะครับผมออกมาจาก อุดรประมาณ สามสี่ กิโลประมาณนี้แหละครับผมเลย เขาเรียกอะไรเลยเลยแหนมแหนมพีทีอะไรเนี่ยครับผมมาหน่อยนึงอ่ะนะ ได้ยินแต่เสียงรถนะครับผมหนูเนี่ย นะครับผนังใต้หลังคานะครับตัวที่เป็นผนังเชอร่าเนี่ยก็จะได้ลงมาหมดแล้วจะสังเกตเห็นว่าเขาใช้โครง เดียวก็ใช้โครงแค่เหล็กกล่องสองคูณนิ้วเองนะครับผม ทำโครงตัวผนังใต้หลังคานะจริงๆก็ขนาดนี้ก็พอแล้วนะครับเพราะว่า ถ้าหลังคามันไม่หนักนะมันไม่เหมือนหลังคาพวกกระเบื้องหรือหลังคาซีเมนต์นะครับผม นี่ครับ ทีนี้หน้างานนะครับอย่างนี้มันก็จะลำบากเรื่องสายไฟนิดนึงเนี่ย นี่ครับสายไฟตัวนี้ไม่เท่าไหร่เพราะว่าตู้นตัวบนเป็นแรงสูง แต่ของเราไม่ถึงอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าไปใกล้ก็ไม่ได้พวกนี้เป็นแรงต่ำหมดเลยอะ นี่จะเป็นเส้นสีดำเนี่ยจะเป็นแรงสูงนะ นี่ครับ แต่ของเราจะถอยไปอีกประมาณห้าเมตรนะครับถอยไปจากเสาหน้าเนี่ย รถวิ่งทั้งวันพอๆกรุงเทพเหมือนกันนะอุดรเนี่ย ไม่มีหยุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลงจากรถนิดนึง พอดีผมยืนอยู่บนรถอะนะ เออ อืมเดี๋ยวลงที่พื้นนะ เดี๋ยวไปดูงานทุบใกล้ๆนะ อ่ะนี่ครับคือตัวนี้ข้างหน้าก็จะเป็นประตูม้วนนะครับสองอันใหญ่ๆ แบบทุบหมดแล้วก็เหลือเคริ่งนะครับผมเดี๋ยวจะต้องเคลียร์ออก อ๋อ เราหดไปใส่บ่อป่า แล้วผนังเป็นอิฐบล็อกนะครับ คุณกำปุ่นนนทราชนะโอ้แน่นอนขอบคุณมากๆนะครับ เนี่ย หลังคานะครับหลังคาเดิมจะเป็นตัวนี้ หลังคาเมทัลชีตนะครับเมทัลชีตนี่หุ้มด้วยฉนวน พี อี อี นะ นี่ครับของเดิม นะครับคือท่านไหนที่จะใช้หลังคาพันนี้ ไม่ work เท่าไหร่นะครับถ้าหุ้มด้วย พี อี นะครับถ้าอยู่โล่งๆนะ เพราะว่าเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างเงี้ย อ่าอย่างตัวนี้มันก็หลุดนะข้างหน้า นะครับ นะ คือเรื่องกันความร้อนก็ได้ไม่เยอะนะครับแต่ว่าแผ่นจะมีปัญหาคือถ้าเกิดมีน้ำรั่วเนี่ยลงมาปุ๊บ มันก็จะเป็นสนิมเลยนะครับ แต่ตัวนี้มันอยู่ในร่มมันเลยไม่หลุดพออยู่ข้างนอกเนี่ยหลุดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดินดูข้างหลังมั่งนะครับ นี่ครับเศษ เศษวัสดุพื้นเนี่ยผมก็จะลอกออกนะครับ เพราะว่ามันสูง มันสูงไปนิดนึงนะครับเราไม่ต้องการให้มันสูงเท่านี้นะครับก็จะลอกออกนิดนึงแล้วก็จะมีการถมพวกถังแซกนะถังแซกเดิมนะครับ นี่ครับถังแซกเดิมรู้สึกจะมีสองลูกนะ นะครับผม เออ อ่ะ เออเนี่ยครับถ้าเกิดเราอยู่ข้างหลังนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยครับที่ผมพูดถึงเมื่อกี้เรื่องเมทัลชีตนะครับเราใช้เรื่องเมทัลชีตเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะพูดถึงเรื่องหลังคาอยู่แล้ว นี่ครับ ย้อนแสงไหมครับสนิมกินเลยฮะ นี่ตรงนี้ยิ่งหนักเลย เพราะอะไรครับเพราะอย่างนี้นะครับคือถ้าเราไม่หุ้มฉนวน พี อี นะครับอยู่ข้างนอกจะดีกว่านะผมดีกว่าเลยเพราะว่าถ้าหุ้มแล้ว พอน้ำมันรั่วปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะพอโดนละอองฝนนะครับ แล้วพอแผ่น พี อี หลุดมันก็แก้ไม่ได้แล้วครับคือมีวิธีเดียว ก็ต้องทิ้งอ่ะต้องตัดทิ้งแต่ว่าตัวนี้ผมจะรื้อไปใช้งานอยู่นะครับไปไว้ทำเป็น ข้อไก่อะไรไปอย่างนี้นะครับคือถ้าทำบ้านเอาไปทำบ้านก็ไม่เหมาะแล้วล่ะเพราะว่าสนิมมันกินขนาดนี้แล้วนะ อ่ะผนังใต้หลังคาก็เอาลงมาหมดละด้านนี้ เนี่ยครับอาคารเป็นอย่างนี้นะข้างหน้ามันติดเลยนะแต่ที่มันเอียงมาอย่างนี้นะครับที่มุมผมอยู่จะกว้างเลยนะ นะครับผม แล้วก็พอไปทางหลังนะครับพื้นที่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู เนี่ยครับ คือที่นี้แต่ก่อนน่าจะ ตอนบุกเบิกนะครับก็ <laughs> ไม่รู้ยังไงเนาะมันก็เป็นที่ไปอย่างเงี้ยทีนี้เวลาเราสร้างอาคารนะครับเราต้องให้ได้ฉากนะทีนี้ผมจะขยับตัวเนี้ยถอยมาอีกหน่อยนึง ถอยมาอีกประมาณ สี่ห้า เมตรโดยจะให้ข้างหน้าเนี่ยมันเหลือพื้นที่ไว้นะครับ จะเป็นโครงเหล็กนะครับสองชั้น นี่สังเกตตรงนี้ไหมเออตรงตัวยืดรับจันทันเต็มไหมครับถ้าพอมันเป็นอย่างนี้นะมันไม่พ้นนะเขาก็ต้องทำกล่องปิดนะครับ นี่ครับพอดีนี่ครับพอดีให้ดูอย่างนี้เลย ปกตินะครับปกติถ้าเป็นโครงเหล็กเราก็เอาสุดแค่ตัวบ้านนะแต่เป็นของผมนะครับแล้วก็ยื่นมารับจันทันริมต่างหากนะครับคือแบบเนี้ย ถ้าพอเราเราติดเชิงชายแล้วมันไม่พ้นก็ต้องทำกล่องนะครับทั้งสองฝั่ง แปเป็นแปสำเร็จนะฮะเห็นหลังคานี้ไหมครับใช้แปสำเร็จนะครับมุงด้วยเมทัลชีท ระยะห่างประมาณ นี่ครับแปสำเร็จห่างประมาณหกสิบนะผมประมาณหกสิบเซนหกสิบเซนนะ คือก็ใช้ได้นะแปสำเร็จนะ แต่ว่าจันทันในห่างกันประมาณเมตรหนึ่งนะครับผม จันทันเป็นเหล็กตัว ซี นะครับผมแต่ว่าตัว ตัวอ่าตัวอาเสตัวคานรับจันทันเนี่ยก็จะเป็นตัวเหล็กกล่อง ซี คูณสองนิ้วนะครับ โชคดีผนังเขาใช้อิฐบล็อกก่อนะครับก็เลยทุบ แต่ผนังเรื่องทุบนะครับไม่ยากนะครับผมจะเป็นอิฐอะไรก็ทุบง่ายหมด อ่ะ เนี่ยถึงล่างนะ นะครับผม เนี่ยแปรสำเร็จก็สามารถใช้ได้นะสำหรับท่านที่กำลังจะสร้างบ้านนะผมไปใช้ได้เหมือนกันนะครับผมไม่แอ่นนะแต่ระยะห่างนะครับผมให้อยู่ประมาณเมตรหนึ่งนะห่างห่างของจันทัน แปรเนี่ยได้ห้าสิบยิ่งดีเลยนะครับมันก็จะเปลืองไปนิดนึง เปลืองแปรแต่ว่ามันก็ประหยัดกว่าเหล็กนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เหล็ก ตัวเหล็กแต่ถ้าเป็นเหล็กได้มันจะแข็งกว่าแข็งได้กว่าอยู่แล้วนะ ตัวที่เป็นแปรนะครับ อ่านี่ครับสังเกตเลยนะสนิมกินหมดเลยครับ ครับขอบคุณมากเลยครับคุณกำพล ได้ครับผมได้เลยครับถามได้เลยนะนะครับผมเรื่องงาน นะครับผม คือถ้าถ้าผมอยู่ตรงแดดบางทีมันอ่านคอมเมนต์ไม่เห็นเนาะ นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับเวลาเราจะรื้อถอนอาคารพวกนี้นะครับถ้าอยู่ในเขตเทศบาลเนี่ย จำเป็นนะครับต้องขออนุญาตนะครับถ้าไม่ขออนุญาตไม่ได้นี่ผมขออนุญาตนะกว่าใบอนุญาตจะผ่าน ก็หลายวันอยู่เหมือนกันนะใบอนุญาตผ่านเสร็จแล้วนะครับเราถึงมาทุบรื้อเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลามันมีปัญหาข้างบ้าน มันจะลำบากแต่เราก็ต้องป้องกันด้วยนะครับเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรแต่ว่าตัวนี้ผมใช้สแลมนะครับกันเศษปูนกระเด็นก็คุยกับข้างบ้านนะครับเพราะว่า ถ้าเราใช้ที่ปิดมิดนะคือเราต้องทำโครงแข็งแรงนะ อย่างนั้นมันก็ต้องใช้สังกะสีปิดทั้งหมดเลยนะครับเพื่อกันฝุ่นนะครับถ้าเป็นทางที่แออัดจริงๆนะครับจำเป็นต้องทำอย่างนั้นเพื่อไม่ให้ฝุ่นมันออกไปแต่มันก็กันยากอยู่นะครับอันนี้ผมกันแค่เศษพวก เศษปูนนะครับไม่ให้มันกระเด็นไปนอกบ้านนะฮะ อย่างนี้นะครับผมคือท่านไหนที่จะถามผมส่วนตัวก็ได้นะครับ เรื่องงาน ถ้าเห็นว่าของผมพอมีประโยชน์นะครับก็ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับหนึ่งห้าหกสามห้าสองสี่นะครับผม ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งห้าหกสามห้าสองสี่ของผมเองทำอยู่แถวอุดรธานีนะครับ ในเรื่องสร้างบ้านนะครับผม ก็ไม่จำเป็นต้องจ้างผมนะครับ อยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ สอบถามผมเรื่องงานสร้างบ้านนะพอได้อยู่นะครับผมพอได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรู้ผมก็พอให้ความรู้เบื้องต้นได้นะครับ ก็ของผมเองนะครับ คือในช่องก็จะอาจบางอย่างก็อาจจะมีสาระนะผมนะก็อันไหนที่เป็นประโยชน์นะผมก็เอาไปใช้อันไหนที่คิดว่าไม่เป็นประโยชน์เราก็เขี่ยทิ้งเอานะครับผมนะก็มีทั้งสามช่องทางนะครับผมทั้ง YouTube Facebook TikTok อันนี้ก็มีนะ ครับผม ก็แต่ว่าเรื่องจะปรึกษาโดยตรงสามารถโทรถามได้เลยนะครับผมโทรถามที่ ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งห้าหกสามห้าสองสี่ นะครับผมช่างพัดนะครับผมที่ไหนก็ได้นะครับที่ไหนผมก็ให้คำปรึกษาได้นะครับผมนะครับ เรื่องสร้างบ้านนะครับ คือในเรื่องสร้างบ้านเราก็พอพอมีความรู้นะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าเก่งที่สุดนะครับแต่ก็ว่าผมมีความรู้บ้างนะครับจะสร้างบ้านกว้างหกเมตร ยาวสิบเอ็ดครับผม ครับคุณกระปุ่นได้เลย ก็หกสิบหกตารางเมตรนะครับผมกว้างหกเมตร เท่ากับหลังที่ผมกำลังสร้างเสร็จไปที่อำเภอทุ่งฝนเลยนะครับ เป็นบ้านทรงอะไรเอ่ยนะครับ หกสิบหกตารางเมตร ดั้งเหรอครับว่าดั้งถ้าเกิดเป็นทรงนี้นะครับ ก็เอาสูงเมตรสิบเซนเลยครับ ง่ายๆเลยครับของผมเองจะเอาประมาณนี้นะ slope เมตรละห้าเซนนะ ก็สิบเอ็ดเมตรนะครับสิบเอ็ดเมตรก็เมตรสิบเซนนะครับผม ของผมเองนะครับ คือของผมส่วนใหญ่จะประมาณนี้เมตรละสิบเซนผมว่ากำลังดีนะครับ ประมาณ ห้าถึงหกองศาประมาณนี้นะครับ ความลาดเอียงนะ คือถ้าเราจะเราจะเอาน้อยกว่านั้นหรือยังไง หรือถ้าเราไม่ถ้าเราอยากลองดูนะ เราเทพื้นเสร็จแล้วเนี่ยบ้านอย่างนี้เราก็ลองดึงเอ็นไปข้างหน้าเลยครับนะดึงเอ็นดูปุ๊บจากข้างหลัง ไปถึงข้างหน้าเราลองยกดูว่าสูงประมาณนี้โอเคไหมนะครับผมนะ เอาเมตรสิบเลยนะครับ คุณกำปุ่นนะผมผมประมาณนี้นะครับ ประมาณเมตรสิบเซนนะนะเอาเป็นทรงโมเดิร์นครับผมได้ประมาณเมตรเมตรหนึ่งประมาณสิบเซนก็เมตรสิบเซนนะครับตัวเลขก็อาจจะบวกลบนิดหน่อยเมตรห้าเซนเมตรสิบเซนเมตรสิบห้าเซนก็ยังได้นะครับ อยู่ระหว่างนี้ ตัวเลของศาก็อยู่ที่ประมาณห้าถึงหกองศาประมาณนี้นะครับ เรื่องความลาดเอียงก็ค่อนข้างจะหายห่วงเรื่องน้ำย้อนนะนะอย่างเงี้ยนี่เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ประมาณเดียวกันนะเนี่ยประมาณเดียวกันเลย เรื่องน้ำย้อนไม่มีครับผมเรื่องน้ำย้อนไม่มีขนาดแปรสำเร็จนะ แต่ว่าถ้าเป็นแปรสำเร็จเราควรจะวางถี่ๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมพอดีผมจะไปเรื่องช่างก็จะถามอะไรก็ไม่รู้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากนะครับคุณกำพล เดี๋ยวไปคุยกับช่างเขาก่อนนะครับผมพอดีก็อาจจะถามเรื่องอะไรนะเดี๋ยวมีอะไรก็ถามผมโดยตรงได้นะครับคุณกำพลครับผมขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ